ไปไหนกันคะเนี่ย
ไปเก็บบักกะท้อน
ไปเก็บบักกะท้อนบ่
ใช่
เอามาทำอะไรคะ
เอามาตำส้มตำกิน
เอามาตำส้มตำกินนะคะอ่ะอันนี้ลูกนึงเอาเก็บใส่ก่อน เมื่อเช้าเก็บมานี่อันนี้ ไหนต้นมันอยู่ตรงไหน
ต้นมันอยู่นี่
ไหน
มันมีเยอะมาก
เฮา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 จะต้องเอาอีหยังมาสอยมัน โอ้ย เบิ่งทานาง โพ่นพี่น้อง หลายแห้งบักกะท้อน บักกะท้อนห่อหวานเนาะ
มันหวานด้วยจ้ะ
มันหวานแล้วก็ฟูด้วยใช่ไหม เยอะมากเลย โอ้
เกดเอาแม่
นี่ต้นค่ะ กินหลายปีแล้วค่ะ ไหนดูเอาอะไรมันนะ
อะไรเนี่ย เดี๋ยวหนูจะต่อยให้ดู
อ๋อ หนูจะสอยให้ดูต่อยให้ดูเพิ่นนะ
อ่ะเอาให้หน่อย
เอาไป แล้วจะสอยยังไง
ไปค่ะลุย ลุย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 
จะขึ้นไปได้ยังไง จะปีนขึ้นไปได้ไง มันมีแต่มด
เมื่อกี้ดูจากตรงนี้ก็เห็นแหละ
ไหนอ่ะ นี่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 ลูกนี้เลย นี่นี่มา มาเอาลูกนี้ก่อนมา
นี่ลูกนี้ลูกใหญ่ มาดูเดี๋ยวหนูจะต่อยให้ดู
โอ้ยลูกจะต่อยให้ดูเพื่อนว่ะ ลูกคนไทยเอ้ย เออ เอาลูกสีเหลืองๆมันเด้อ
ว้าว
ไหน
นี่ไงเราต่อย
น้องเงยเอาโทรศัพท์มาไหมอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นู่นอ่ะ
ไหน
นู่น
ถอยมันหลวงมันก็ซ้ำมือตี
มันจะได้รู้ได้เงินใหญ่ นี่
โอ้ย เอามาถึงหลอกเตี้ยโพดพี่ดองเอ้ย ก็ว่าจะของสูงอยู่ได้ล่ะ ไปไปปิดคลิปให้แน่พุ่น อ่ะอ่าเดี๋ยวสิไปอันปั๊มมาสั่นน่ะ ปิดคลิป ค่ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องหยังบอกเพิ่น
อาคลิปนี้อย่าลืม อาคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
เอาเอาดีๆสิล่ะ
อาคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่องกินนี่ด้วยด้วยจ้ะ
เอานี่เบิ่งเด้อนี่ได้ซ้ำนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอามาเบิ่งนี่ได้ซ้ำนี่ เดี๋ยวเสียไปตำสู่กิน
นี่จ้ะ ดี
นี่เอาโอเค สวยๆเลย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
บาย
สวัสดีค่ะ
ช่วย ช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะ
โอเคโอ้จะสายทำไม
นี่ต้น ต้นอะไรไม่รู้
ยังบ่จบ ยังบ่จบ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เอาไปสะพายกลับบัดนี้ สะพายกลับ ไปเดี๋ยวสะพายกลับอ่ะเดี๋ยวสิ
บ๊ายบาย
ฝากเอง คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ไปสะพายกลับ
กด subscribe ด้วยสิ
เสียไปเฮ็ดอีหยัง
แม่ไปกินอยู่พูน
เอาสิมาย่ำอยู่นี่ มันเอาบ่